วันนี้พี่เกดจะเอากระป๋องไปขายนะคะ เอากระป๋องไปหยอดตู้นะคะ เพื่อที่จะแลกเป็นตังกลับมาคืนนะคะ บ้านเราจะได้ไม่รกนะคะ พอดีเก็บกระป๋องเราดื่มเสร็จแล้วเราก็เก็บกระป๋องเอาไว้นะคะ เราก็เอาไปหยอดตู้เพื่อที่จะแลกเป็นตังกลับมานะคะ เดี๋ยวนะคะว่าพี่เกดจะเอาไปหยอดที่ไหน ตามไปนะคะ ตามไปกันนะคะ นี่เราจะไปขายตรงนี้นะคะ เดินเข้าไปตรงนี้จ้ะไปเป็นเพื่อนพี่เกดนะ แอนแอน แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย เราเลี้ยวมาตรงนี้นี่ค่ะ ตู้แบบนี้เรามาหยอดตู้อย่างนี้นะคะ จะมีที่หยอดสามที่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ หยอดตรงนี้แล้วก็หยอดตรงนี้ ก็หยอดตรงนี้ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าพี่เกดจะหยอดได้เท่าไหร่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอากระป๋องมาขายนะคะ ขายกระป๋องกระป๋องเบียร์กระป๋องน้ำขวดน้ำ เบียร์กระป๋องละ ห้าบาท ขวดน้ำกระป๋องละ ห้าบาท กินแล้วก็ไม่ทิ้งนะคะ เอามาหยอดขายอย่างนี้ค่ะ นี่ มันก็จะออกมาเห็นไหมคะ อันไหนที่ไป อันไหนที่หยอดไม่ไม่ผ่านมันก็จะไม่ไปเห็นไหม นี่ อืม อืม ยี่สิบสองกระป๋อง ยี่สิบสามกระป๋อง ยี่อ่าอันนี้ไม่ไปนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ ยี่สิบห้าละ ยี่สิบหกละ ยี่สิบเจ็ดละ ยี่สิบแปดละ ก็กดเอาใบเสร็จนะคะ พอเสร็จแล้วใบเสร็จก็ออกมานะคะ ติ้งใบเสร็จออกมาก็ไปแลกเอาตังค์นะคะ
Seventy baht.
Seventy บาท โอ้ ได้เจ็ดสิบบาทเขาบอก โอเค นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะมาหยอด ทุกครั้งที่เราดื่ม ดื่มเบียร์ ดื่มน้ำเสร็จเราก็เก็บนะคะ อ่า เราก็ไปแลกเป็นตังค์นะคะ แลกตรงนี้ จะมาแลกเป็นตังค์นะคะ อ่ะ เขาไปแลกตังค์กันแล้ว ค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ พี่น้อง ถ้าว่างก็จะหาเดินเก็บ ขวดอยู่ดีไหม แต่ไม่ว่างนะคะ โอเคนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ